วางตะเงาะตะแงะอยู่ ข้างบนใหญ่ข้างล่างเล็กนะครับ นี่ก็อีกแบบครับ ความสมดุล
นี้แหละชีวิต บางคนที่ประสบพบเจอแต่ละวันที่ไม่เหมือนกันบางคนก็คล้ายๆกัน
ความสมดุลของธรรมชาตินะครับ นี่ครับ
บางวันก็มีสุข บางวันก็มีทุกข์ บางวันก็มีสาระ บางวันก็ไม่มีสาระปะปนกันไปนะครับ
อะไรครับ เอิ้นว่าหัวเอ็นดอน ภาษาอีสานของบ้าน
สวัสดีครับ และสำบายดีครับพี่น้องชาวปปลาวและชาวไทยทุกท่านนะครับ
หัวเอ็นดอน เป็นยาด้วยครับยาสมุนไพรอย่างดีครับ
คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องเล่าอีหยังนั้นติดตามชมได้เลยครับ
ไปขุดหวนเบิ่งบ่ได้แนวขุดมานะ เอาละครับ เมื่อนี้ก็สิมาแก่โตนะครับเนาะ จากคลิปก่อนโน้นนะครับ ยามวิธีดักปลาโดยพาแยงนะครับ แต่ตอนที่ มายามขึ้น ได้กุ้งได้ปลาไปเฮ็ดกิน ดันไปหลบก่อนนะครับเพราะเมมมันเต็ม memory มันเต็ม ไปลบแล้วลืมไปลบที่อันนี้เลยบ่ได้เบิ่งบ่ได้ถ่ายลงเลยอันนี้มาแก้ตัวใหม่ครับ มาเฮ็ดผู้เดียวมื้อนี้ นอกจาก บอกหลานๆไอ้น้องเพิ่นมาว่างไปเฮ็ดงานส่วนตัวของเพิ่น นะครับเนาะ มื้อนี้บ่โป้ปานใดเด้อ เอาละแล้วละครับมันนี่ ป้าไว้จักสองมือนะครับเนาะมายามเบิง เอาพดไม้ลงกิ่งไม้ลงเพื่อให้ กุ้งปลาเขามาสดเนาะ มาลบมาลีแล้วเอาหานมาหล่อสักหน่อยนึง นะครับ อันหล่อก็จีมัน เขาก็ได้ครับ อาหารก็ได้แล้วแต่ ลงปลาไว้ แล้วมายามกับกูขึ้นมาเลยปะนี้ ปลาเขาไปอยู่ในหันเนาะ ถาเบิง ถาเบิงถ้าติดตามตอนยามด้วยครับ มันยังจะถือโอกาสอาบน้ำไปนำ มันบ่หนาวมันเกินเว้นมันแดดล่ะมื้อนี้ มีสบู่มาพร้อม เนื่องจากเมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำมันหนาวแห้งเฮ้อ มื้อนี้เราถือโอกาสอาบน้ำอาบน้ำไฟนี่แหละพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับอาบน้ำทูสบู่ล่ะ ต่อจากนี้สิพา เที่ยวชมธรรมชาติเนาะครับเนาะ เที่ยวชมธรรมชาติไปเบิงถ้ำมะจอก ถ้ำมะจอกเป็นหยังเขาจึงเอิ้นว่าถ้ำมะจอก ความเป็นมาจังใดมันมีที่มาที่ไปเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิงถ้ำมะจอกเนาะ เป็นถ้ำหินเกิดขึ้นเองธรรมชาติ นะครับ คอยติดตามด้วยครับเด้อ เอาละครับ สิพาไปเบิ่งถ้ำหมาจอกนะครับอันนี้ อาบน้ำเรียบร้อยละ ใส่ที่ดักปลาเรียบร้อย ครับ เบิ่งถ้ำหมาจอกสิย่างลัดไปนี่แหละ ลัดปลาได้ไปพี่พิโพทั้งผุนพอดี ครับเนาะ กับฝายครับฝาย เท่ากำลังเกิดขึ้นหลายละเท่า เอาละมาฮอดแล้วครับ บริเวณถ้ำหมาจอกนะครับเนาะ อันนี้พุทธแมนนะครับ นี่เป็นถ้ำเป็นโขดหินนะครับอยู่ในห้องน้อยๆนะครับ นี่คือลักษณะเป็นถ้ำ นี่หน้าแล้งพี่น้อง ถ้าเป็นหน้าฝนมีน้ำไหลอยู่ตลอดคลองนี่ใสเย็น ข้างในเป็นถ้ำครับ มูน เลิก นี่พุทธแมนธรรมจอก พาเดินชมรอบๆนะครับเนาะ นี่ครับ หินจากธรรมชาตินะครับ เกิดขึ้นเองไม่รู้ว่ามันเกิดได้จังใดนะครับ เป็นคือคนยกไว้นี่ ข้างบนหินใหญ่ ข้างล่างเป็นหินน้อยๆค้ำไว้เพราะแต่อยู่ นะครับ นี่ก็เป็นถ้ำครับ นะเป็นถ้ำ ลมเกี้ยงเกา หลบแดดหลบฝนได้ครับนอนได้สบายเลยอันนี้ ครับนะ นี่ครับ นี่ใหม่เพิ่นมาเฮ็ด กันไว้ ใช้สิหลบฝน มาอยู่ย่ำนะให้หน้าหน้า นี่ครับ เป็นจะง่อยหินอีกแบบหนึ่ง แหล่งเที่ยวชมตามธรรมชาตินะครับเนาะ นี่ครับ นั่นก็หินอยู่ข้างบน คือกันครับ บ่ฮู้ว่ามันขึ้นไปอยู่ได้จังใดนะครับนะ บางคนก็ว่าคนโบราณยกขึ้นไว้เพิ่นว่าว่าคนโบราณมาสิแห้งกระดอกกระเดือแท้ หินหนักเป็นตันๆสองตันพุ่นนะเนาะ ครับ ซูมอ้าว ใช่ล่ะเออ ชมธรรมชาตินะครับเนาะ ดีดูอยู่ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเผยแพร่นะครับเนาะ สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวมาเบิ่งนะครับ สงกรานต์ ปีนี้กาวาซิมาอีกนะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับ สงกรานต์ว่าสิมาประมาณวันที่สิบเนาะ ที่เก้าที่สิบสิขึ้นมาก่อน ครับ นี่ครับ เป็นหินลักษณะซ้อนกัน วางตะเงาะตะแงะอยู่ ข้างบนใหญ่ข้างล่างเล็กนะครับ นี่ก็อีกแบบครับ สี่ห้าหกก้อน วางกันอยู่ นะครับ ไม่รู้ว่ามันอยู่ได้จังได้นะครับเนาะ พิจารณากันเอาเองนะครับเด้อ นี่ครับตัวนี้ยิงอยู่สูง เกิดขึ้นนิดเดียวหนึ่ง ความสมดุลนะครับ ความสมดุลทำให้มันอยู่ได้นะครับเนาะ นี่ครับ ข้างบนอันบากใหญ่ข้างล่างอันน้อยๆนะครับตั้งตั้งเงาะ อย่างโดดเดี่ยว เกิดกันอยู่นิดเดียวเป็นตะล่มก็บ่ล่ม ครับ ครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์ไว้นะครับนะ เดินหาเบิ่งอีกต่อไปครับ เอาละครับ ย่างมาในที่ลุ่ม ในบะเพิ่นว่าบะ ที่โล่งนะครับ พ่อ พืชสมุนไพรนะครับนี่ครับ ต้นปลาไหลเผือกเพิ่นว่านะครับทั่วไป เป็นหัวลง เป็นหัวคือหัวมันหัวมันนี่ครับ เมื่อ สิบกว่าปีก่อนขุดขายครับนี่เขามาซื้อ ซื้อเดือนกิโลละสองบาทหรือสามบาทนี่แหละ เดี๋ยวนี้เขาห้ามแล้วครับที่ต้องห้าม ครับต้นปลาไหลเผือกหรือทางนี้เอิ่นว่าหัวเอียนดอนเพิ่นนะครับภาษาอีสานทางบ้านนี่ เราดอกหัวเอียนดอน นี่ครับ เป็นยาด้วยครับยาสมุนไพรอย่างดีมีรสขมครับ นี่ฮะ บ่ได้ขุดหวนเบิ่งบ่ได้แนวขุดมานะครับเนาะ คือถ้ำหมาจอก นะครับ ถ้ำหมาจอกคือถ้ำหมาจิ้งจอกถ้ำหมาใน หมาจอกก็หมาในหมาคนละพันธุ์กันเลยครับ เป็นหมาอันเดียวกัน
สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ช่วยกดติดตามกดรูปกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
หรือว่ามาในก็มาอยู่ระยะไกลของถ้ำหมาจอกนะครับเนาะ นะครับ